เธอวันนี้เราจะมาขายครั้งแรกมันจะเป็นยังไงเนี่ย
น่าน่าจะได้ดูดูนะพี่
โอเคโอเคลองดูก่อนเรียกเข้ามาจ้ะเรียกเข้ามา
นี่เอาน้ำหน่อยสิ เอ๊ะเล็กเข้ามาค่ะ
เนี่ยตรงนี้หน้าโรงเรียนนะ
เอ้ยมันน่าจังเลยละขอกินน้ำเปล่าแก้วนึงค่ะ
จ้า สักครู่นะคะเดี๋ยวต้องผสมน้ำก่อน
เพิ่งมาขายแบบไปกลุ่มมาเลยเหรอคะ
สารให้ไม่อร่อยนะจ๊ะ
ไม่มีผิดแน่นอนสิ
จ้า
อร่อยเจ๊ เจ๊ขอขอกินน้ำหน่อยจ้ะ อะอะอะไรไหมคุณลูกค้าหน่อยค่ะเดี๋ยวมาเกลืออีกนะคะอยากอยากกินน้ำหน่อยที่
ขอบคุณนะคะที่มาเอาหนุนนะคะขอบคุณจ้า
กินน้ำหน่อยที่นี่ค่ะ
จ้าเดี๋ยวขอให้นะจ้าแป๊บนึงนะจ้านี่จ้า วันหน้าอุดอุดหนุนใหม่นะจ้า
ดีดีใจ จังเลยไม่ขายได้แล้ว
น่าจะจริงเนาะ
อ้าวอ้าวอร่อยเลยค่ะขอฝากกระเป๋าหน่อยนะคะ ขอเข้าไปกิน
เอาน้ำหนึ่งแก้ว
จ้า
กี่บาท
แก้วละห้าบาทจ้า นี่จ้า
ซื้อน้ำหน่อยค่ะ
เอาน้ำอะไร
ไม่เห็นอร่อยเลย น้ำเปล่า นี่เธอมาขายได้ยังไงใช้ได้ยังไง
ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะไม่รู้จริง ๆ แต่คุณไม่ใช่ผอที่นี่คุณมารับฉันทำไมอ่ะ
แต่ฉันเป็นผู้จัดการโรงเรียนเราพอมาไล่มันออกไปสิ
ไม่นะไม่นะอย่าไล่นะไม่
แต่ได้ไหนไล่ไม่นะไม่นะ ไม่
ไม่
ออกมา มา
นี่ฉันก็จ่ายเงินด้วยนะแก
เดี๋ยวก่อนค่ะโรงเรียนนี้
เธอเอาเก็บมาเซ็นมาพูดคนอย่างเธอน่ะก็ได้เป็นแค่ขี้ข้า ไม่ไม่หรอกฉัน เป็นจริงๆนะ
อย่ามาพูดไร้สาระ
นี่คือทำอะไรต่อคนที่เขาเป็นเจ้าของโรงเรียนนะแต่เขาเป็นน้องพวกฉัน
ออกไปออกไปออกไปจากโรงเรียนฉันเดี๋ยวนี้